เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ สมาคมฟุตบอลเวียดนามแบน ห้า ปี หัวโจก สิบเอ็ด ดาวรุ่งล็อกสกอร์ โดยทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะผมหรือว่า วี เอฟ เอฟ นะฮะสั่งลงโทษแบน สิบเอ็ด นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของทีม ดองทัพหลังจากถูกตรวจพบว่า ลูกทีมนะผมในนัดเปิดสนามกับทีมวินรองศึกฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์แห่งชาติเวียดนามรอบคัดเลือกเมื่อปีที่แล้วเพื่อที่จะรับเงินราวประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทซึ่งในนัดดังกล่าวจบลงที่เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับหนึ่งในผู้เล่นของทีมดองทัพที่ถูกแบนก็คือตรังคองมินกองกลางทีมชาติเวียดนามรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีโดยเขาและเพื่อนร่วมทีมนะครับอีก แปด คนถูกลงโทษห้ามลงเตะรายการที่ วี เอฟ เอฟ นะฮะรับรองเป็นเวลา หก เดือนพร้อมกับปรับเงินอีก สามพันสี่ร้อย บาทขณะที่หัวโจกฮวนวันเชียนที่เป็นคนนำในการกระทำอันอัปยศนี้และถูกลงโทษหนักที่สุดก็คือห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลา ห้า ปีและปรับอีกประมาณ หกพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ทั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นในวงการฟุตบอลเวียดนามนะฮะ เพราะในปี สองพันห้า ศึกซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ฟิลิปปินส์ เจ็ดนักเตะในทีมชุดนั้นก็ตรวจพบว่ามีการล้มบอล ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกจำคุก สี่ ปี และในปี สองพันสิบสี่ ผู้เล่นหลายคนของทีมหนินบิน ก็ถูกแบนจากการตรวจพบว่ามีส่วนกับการเล่นพนัน และบล็อกผลการแข่งขันในการเตะ เอ เอฟ ซี คัพ และก็วีลีก อีกเกือบ สิบ นัดกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะผมเป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับวงการฟุตบอลเวียดนามนะฮะ ทั้งที่เพิ่งมีข่าวดีหลังจากที่ฮีโรวีนนั้นในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์เพิ่งจะต่อสัญญายืมตัวกับดวนวันเฮาแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของฮานอย เอฟ ซี ออกไปอีกหนึ่งปี โดยคาดกันว่าเขาจะได้ค่าตัวนะผมก่อนจะหักภาษีสูงถึง สี่แสนห้าหมื่น ยูโร หรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ สิบห้า ล้านกว่าบาทกันเลยทีเดียวอ่านะผมนี่นะฮะก็เป็นข่าวด่วนข่าวดังเหมือนกันนะผมข่าวหนึ่งของทางเวียดนาม แบบนี้ก็อาจจะทำให้สมาคมฟุตบอลของเวียดนามนั้นมีมาตรการการลงโทษอีกขั้นหนึ่งก็เป็นได้นะฮะต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรในอนาคต เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกทำแผนเสนอรัฐบาลทุกทีมมีลุ้นกลับมาซ้อมปลายเดือนนี้ โดยทางเจลีกเตรียมร่างแผนเสนอรัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะให้ทุกสโมสรนั้นกลับมาซ้อมได้อย่างเร็วที่สุดในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้หากในข้อสรุปจะให้ทีมกลับมาซ้อมสัปดาห์หน้าก่อนถึงวันแข่งขัน โดยความคืบหน้าของฟุตบอลเจลีกที่ล่าสุดมีการเปิดเผยมาว่าน่าจะกลับมาเตะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หลังจากรัฐบาลนะผมเตรียมยกเลิกประกาศภาวะฉุกเฉินใน สามสิบสี่ จังหวัดจากทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศญี่ปุ่นโดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสปอนนิชีสื่อของญี่ปุ่นลงบทสัมภาษณ์ของมิตซูรุมูริอินะฮะประธานเจลีกเกี่ยวกับเรื่องมาตรการการป้องกันนะฮะมารองรับอาสอดคล้องเพื่อให้บรรดาสโมสรเจลีกกลับลงฝึกซ้อมได้ตามปกติในช่วงปลายเดือนนี้ โดยทางมิตซูรุมูริอิประธานเจลีกเผยกับสื่อมาว่าทางเจลีกได้ประชุมกับบรรดาสโมสรต่างๆผ่านทางออนไลน์ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อหาวิธีการว่าถ้าหากกลับมาฝึกซ้อมต้องป้องกันไม่ให้ไวรัสระบาดซ้ำซึ่งตนเองได้หาแนวทางจากลีกยุโรปที่เริ่มให้นักเตะกลับมาฝึกซ้อมกันได้ ส่วนการจะให้นักฟุตบอลทุกคนในลีกนั้นเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย พี ซี อาร์ ที่เชื่อถือได้ตนมองว่าไม่น่าจะทำได้เพราะบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอเพียงแต่ทางเจลีกให้มาตรการกำชับไปยังสโมสรมาว่าสโมสรนักฟุตบอลนะฮะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสอย่างเคร่งครัดส่วนการตรวจหาเชื้อไวรัสนั้นตนมองมาว่าน่าจะมีวิธีที่ดีและประหยัดกว่า พี ซี อาร์ โดยจะมีทางออกเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ทางด้านสื่อของเดลี่นะผมรายงานมาว่าทางเจลีกมีการเตรียมแผนเสนอรัฐบาลไว้แล้วถ้าหากสโมสรฟุตบอลกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งซึ่งก่อนหน้านี้ทางทีมเจลีกรับฟังคำสั่งของรัฐบาลนะฮะโดยในเมื่อทุกอย่างมีทิศทางที่ดีขึ้นและรัฐบาลผ่อนปรนข้อระเบียบสภาวะฉุกเฉินในบางเรื่องเป็นไปได้ว่าส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลญี่ปุ่นด้วยอย่างไรก็ตามจะมีการประชุมหารือแผนงานในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ถ้าหากได้ข้อสรุปที่มีโอกาสนะฮะที่จะให้แต่ละทีมนั้นกลับฝึกซ้อม สี่ สัปดาห์ก่อนจะถึงวันแข่งขันนั่นเอง ต้องรอดูกันต่อไปว่าเจลีกนั้นจะกลับมาแข่งขันกันได้อีกไหมนะผมหลังจากที่ประกาศเลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทแค่ค่าจ้างต่างชาติในไทยลีกเปิด สาม ทีมเจ้าบุญทุ่ม โดยศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะฮะฟาดแข่งกันไปแล้วแค่ สี่ นัด ต้องหยุดชะงัดเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะกลับมาทำการแข่งขันกันต่อในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งจะเริ่มการแข่งขันนัดที่ ห้า นะฮะ พร้อมกับเงื่อนไขพิเศษมากมายที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลอาชีพบ้านเรา ทั้งเรื่องของการทำเรื่องถึงฟีฟ่าในการเปิดตลาดซื้อขายอีก สอง รอบหลังจากนี้ ซึ่งก่อนฤดูกาลนั้นก็เปิดไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง และในปีนี้ไทยลีกจะเปิดอีกหนึ่งครั้งนะผม ซึ่งจะซื้อขายกันทั้งหมด สาม ครั้ง ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลทุกทีม เสริมทัพกันอย่างคึกคัก เพื่อเป้าหมายของตนเองทั้งรุ้นคว้าแชมป์ ถ้วยเอเชียและความอยู่รอดนั่นเอง แม้ว่าเงินรางวัลในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของเมืองไทยจะยืนระยะประมาณ สิบ ล้านบาทมาอย่างยาวนานนะฮะ แต่เงินส่วนอื่นๆที่ทุกคนและก็ทุกยุคพยายามจัดสรรให้กับทีมก็มีเช่นกัน โดยทีมจะได้เงินลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทีมละ ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี เงินก้อนนี้จะเป็นตัวต่อยอดให้กับทีมไปลงทุนในการว่าจ้าง หรือจัดการด้านต่างๆในกลไกฟุตบอลอาชีพของตนเอง การทุ่มทุนซื้อแข้งฝีเท้าดีต่างชาติมาสู่ทีมเพื่อสร้างมูลค่าให้มากยิ่งขึ้นสำหรับสิทธิประโยชน์ด้านอื่นของสโมสรในไทยลีกหนึ่งนะฮะจำนวน สิบหก ทีม จึงเป็นอีกส่วนที่ถูกมองว่าจะช่วยยกระดับทีมแข้งนอกฝีเท้าดีในเมืองไทย นับวันนี้มูลค่าสูงขึ้นแบบริบลิ่วเช่นกัน โดยไทยลีกหนึ่ง สองพันยี่สิบ นั้นก่อนเกิดภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดนะฮะตัวเลขการจ้างของบรรดาแข้งต่างชาติในเมืองไทย ทั้งโควต้านานาชาติ เอเชีย อาเซียน ของ สิบหก ทีม รวมยอดทั้งสิ้น เก้าสิบสาม ราย มียอดการว่าจ้างต่อปีเฉลี่ยรวมเกือบ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท นี่คือมูลค่าที่ถูกประเมินการว่าจ้างจากเว็บไซต์ชื่อดังของต่างประเทศ ในเรื่องของการตลาดนะฮะ ซื้อขายผู้เล่น สาม สโมสร ที่ทุ่มทุนว่าจ้างแข้งต่างชาติเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ประกอบไปด้วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แบงคอกยูไนเต็ด และก็การท่าเรือ เฉพาะ สาม ทีมนี้ยอดการว่าจ้างต่อปีนักเตะรวมกันทั้งหมด สิบแปด คน มียอดพุ่งถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ส่วนที่เหลือก็เป็นของอีก สิบสาม ทีม โดยเหตุของการว่าจ้างนักเตะต่างชาติฝีเท้าดีราคาสูงเข้ามาในไทยลีก นอกเหนือจากการเพิ่มความสามารถของทีมแล้ว เรื่องของที่ระลึกเกี่ยวกับนักเตะต่างชาติเหล่านี้ กลายเป็นสิ่งของที่ขายได้ดีนะฮะ อีกทั้งบางสโมสรยังมองภาพอนาคตของการซื้อขายสร้างมูลค่าจากการปล่อยตัวผู้เล่นไปสู่สโมสรอื่นๆ รวมไปถึงลีกอื่นๆ ยอดเงินที่สูงขึ้นในการว่าจ้างของแข้งต่างชาติ ทั้งลีกเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลังๆมานี้ นอกจากการคัดสรรนะครับผมผู้เล่นฝีเท้าดีแล้ว โควต้าผู้เล่นอาเซียนยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการจ้างเพิ่มขึ้นไปอีกครับ นี่นะผมใครบอกว่าไทยลีกนะฮะเงินไม่สะพัดนะฮะนี่ไงครับผมเงินสะพัดกระจุยกระจายกันเลยทีเดียว ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มูฮัมหมัดอุสมานมูซาชวนชิมลูกตาลลอยแก้วหอมอร่อยดี โดยเจ้าเม็ดนะผมหรือว่ามูฮัมหมัดอุสซานมูซานะครับผมดาวเตะโต๊ะเล็กทีมชาติไทย และก็ บี ที ที บูเวฟชลบุรีได้ใช้เวลาว่างหารายได้เสริมด้วยการผลิตลูกตาลลอยแก้วจากสูตรเด็ดที่บ้านออกมาจำหน่ายนะฮะภายใต้ชื่อแบรนด์ มิสเตอร์เทร บายบัง โดยจำหน่ายถ้วยละสามสิบบาทเท่านั้นเน้นรสชาตินุ่มหวานหอมอร่อยที่ลองแล้วจะต้องติดใจกันทุกคนครับ โดยมูฮัมหมัดคนนี้นะผมได้เผยถึงการทำลูกตาลลอยแก้วว่าที่บ้านชอบทำขนมอยู่แล้วช่วงนี้ว่างพอดีจากการไม่ได้ซ้อมเลยอยากทำลูกตาลลอยแก้วออกขายนะฮะซึ่งเป็นสูตรของเราเองจากที่บ้านลูกตาลคุณภาพดีสั่งจากเพชรบุรีและทำกันเองในครอบครัวช่วยกันปอกตาลผลิตและก็แพ็คเป็นถ้วยใช้ชื่อว่ามิสเตอร์เทบายบังโดยเพิ่งทำเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองทำได้ถึงสองร้อยถ้วยมีออเดอร์สั่งเข้ามาได้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทแล้ว ช่วงแรกจะวิ่งส่งด้วยตัวเองนะฮะบริเวณไม่ไกลจากย่านหทัยราษฎร์คลองสามวาส่วนที่อยู่ไกลๆนั้นจะขอดูอีกทีนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะลองชิมนะสามารถสั่งซื้อ ได้ที่ Facebook ที่ชื่อว่า มิสเตอร์ Try หรือว่า ไอ จี มิสเตอร์ Try สิบเอ็ด หรือ ไลน์ มิสเตอร์ Try สิบเอ็ด นะฮะหรือว่าโทรไปเลยก็ได้นะผม ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง สอง จัดส่งฟรีย่านมีนบุรีรามคำแหงรามอินทราและก็พญาไทนะจ๊ะ ใครที่ตอนนี้อาชีพหลักนะผมเริ่มหยุดชะงักนะฮะเราก็เริ่มหาอาชีพเสริมกันไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะครับผมทำให้มันดีทำให้มันปังนะฮะผมแล้วเราค่อยกลับไปหาอาชีพหลักอีกครั้งก็เป็นได้นะฮะไม่เป็นไรครับช่วงนี้โควิด สิบเก้า เราต้องขยันขึ้นมามากกว่าเดิมสองเท่านะครับแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากกว่าเดิมถึงสองเท่านะฮะเราถึงจะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปด้วยกันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ค้างคาวไฟเล็งเรียกซ้อมเดือนหน้าเตรียมความพร้อมให้เร็วยิ่งขึ้น โดยทางความเคลื่อนไหวของทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี นะฮะล่าสุดโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุโขทัย เอฟ ซี ได้เปิดเผยมาว่าทีมเตรียมเรียกนักเตะกลับมารวมซ้อมในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้หลังจากตอนแรกคิดว่าจะเรียกมาซ้อมในเดือนกรกฎาคมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของทีมให้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมและหาทีมเพื่อจะอุ่นเครื่องก่อนที่ไทยลีกนั้นจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในเดือนกันยายนตามที่สมาคมฟุตบอลได้ระบุเอาไว้ โดยทางโค้ชอั๋นได้กล่าวอีกว่าในช่วงแรกของการฝึกซ้อมเราคงเน้นเรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนและการทบทวนแทคติกที่เราเคยวางไว้เป็นหลักหลังจากนั้นคงจะเพิ่มแผนการเล่นอื่นๆเข้าไปด้วย แต่ทั้งนี้เราก็ต้องรอดูมาตรการของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขมาว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปจะผ่อนปรนและควบคุมอะไรอีกหรือไม่ซึ่งในการรวมซ้อมเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการเหล่านั้นเพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเขาได้บอกว่าผมเชื่อว่านักเตะทุกคนเป็นมืออาชีพนะจากการที่คอยติดตามดูและพูดคุยกันอยู่พวกเขาทำตามโปรแกรมที่เรามอบหมายให้ไปซ้อมที่บ้านเป็นอย่างดีดังนั้นช่วงการรวมฝึกซ้อมคงไม่ต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายเยอะเพราะทุกคนถือว่าดีอยู่แล้วส่วนขุมกำลังของทีมของเรานั้นยังไม่ได้เล็งใครเพิ่มเติมเพราะนักเตะที่มีอยู่ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว โค้ชอันก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี นั้นจะกลับมาลงฝึกซ้อมกันได้ไหมในช่วงเดือนหน้านะครับผมต้องรอลุ้นกัน และนี่นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บาย ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับ